เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนเกม One Piece ทุกท่านนะครับผมหลังจากที่ผมหายหน้าหายตาไปสักพักนะครับกับการทำคลิปเกมนี้เนาะวันนี้ก็จะมาแนะนำอีกแล้วเนาะแนะนำตัวดีๆนะครับของในช่วงเทศกาลเขาเรียกว่าอะไร เป็นเทศกาล อะไรอะไอเนี่ย TREASURE MAP นั่นเองนะครับตอนนี้ที่กำลังเข้ามาอยู่ในเซิร์ฟของเซิร์ฟ Global เลยนะครับในเซิร์ฟ Japan เพิ่งจะ สิ้นสุดไปไม่นานเนาะผมก็ไปฟาร์มมาต้องบอกว่า เป็นอะไรที่โอ้โหเหนื่อยมากเนาะกิจกรรมตัวนี้เข้ามาทีไร เหนื่อยตลอดนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่ปลดล็อกออกมาแล้วก็ไม่อยากให้พลาด กิจกรรมดีๆนะครับเพราะว่ามีของรางวัลในด่านเยอะมากนะครับผม เนาะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูเนาะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็จะเป็นในตัวของอะไรเนี่ยผมก็ลืมชื่อเธอไปแล้วเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะในส่วนของแบบนี้ใครที่เข้ามาเลือกได้นะครับก็เล่นไปเรื่อยนะครับตามใน map ใน rank ของตัวเองที่เล่นได้นะครับผม ส่วนวันนี้ผมจะมา แนะนำแล้วกันเนาะตัวละครที่ควรแลก มาติดในทีมไว้เนาะต้องบอกว่าตัวนี้เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วกันเนาะว่าเพื่อนๆจะแลกหรือไม่แลกก็ได้เนาะแต่ถ้าเป็นผมให้เลือกหนึ่งตัวที่อยากจะแลก ผมก็จะแลกตัวนี้เนาะผมขอแนะนำตัวนี้เลยนำเสนอนะครับ อันดับแรกเราเข้ามาที่ตัวนี้ครับไอ้รูปหีบสมบัตินะครับไอ้เช้งตัวนี้ปุ๊บคลิกเข้ามาเนาะ รอโอ้โหโหลดนาน โอเคนี่คลิกมาที่บะโอ้ยกดผิดอีก เนี่ยครับเมื่อกี้เราอยู่หน้านี้เนาะเรามาคลิกเข้าที่ buy charter นะ character ดิตัวนี้ เพื่อเลือกนะครับผมสามารถเลือกตัวละครที่เราจะแลกได้เลยซึ่งต้องบอกว่า ตัวละครใน Treasure Map ตัวนี้นะครับมีแต่ตัวเก่งๆและ มีตัวที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆอย่างที่บอกไปเนาะจริงๆมันมีตัวที่ดีๆหลายตัวแหละครับแต่ผมจะขอแนะนำเป็นตัวนี้ในการสำหรับผู้เล่น เริ่มต้นแล้วกันนะครับที่เอ้ยแม่งตัวเยอะไม่รู้จะแลกตัวอะไรดีนะครับผมขอเสนอเป็นตัวนี้เลยครับพระเอกของเรื่องครับ <laughs> มังกี้ดีลูฟี่นะครับถามว่าทำไมถึงเป็นมังกี้ ดีลูฟี่เนาะทำไมถึงเป็นล่ะเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ให้ดูนะครับว่ามันโคตรเทพขนาดไหนเนาะสำหรับลูฟี่ตัวนี้นะครับมาดูที่ เขาเรียกอะไรความสามารถของกัปตันก่อนเลยนะครับจริงๆความสามารถกัปตันของลูฟี่มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากเนาะบวกก็ ปกตินะครับผมก็ไม่อยากให้ไปโฟกัส ตรงลูฟี่นะให้โฟกัสที่ในส่วนของ ความสามารถ skill ท่าไม้ตายกันต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ แนะนำเลยอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเกิดเรายังไม่รู้และจะทำตัวอะไรเงี้ยก็แนะนำลูฟี่เลยครับ คือผมว่าเป็นตัวที่เอาไปลง ได้ในหลาย ๆ สถานการณ์เนาะมาดูเลยครับถ้าไม่ตายทำอะไรได้นะครับ จะทำการลบ buff นะครับ ลดล้าง buff ลดการโจมตี ล้าง buff โซ่ ล้าง buff ใบกัปตัน ออกไปทั้งหมดเลย 3 buff นี้ทั้งหมด 4 turn ต้องบอกว่า 4 turn นี่เยอะนะครับ ในการที่ล้าง buff ทั้ง 3 buff นี้ ต้องบอกว่าไอ้ buff 3 buff เนี้ยเป็น buff ยอดฮิตเลยก็ได้นะครับ ที่เราจะโดนบอส ใส่เรา เพราะผมรู้สึกตั้งแต่ที่ผมเล่น เซิร์ฟ Japan มาบอสหลังๆนะครับ จะมีตัวใบ้ทางส่วนของโซ่ รวมถึงลบการโจมตีด้วยบอสแค่1ตัวนะ ใส่ skill ใบ้เรา2 skill เลยเนาะ แล้วคราวนี้เราจะไม่มีตัวแก้ทางนะครับ ถ้าใครหรือผู้เล่นหน้าใหม่ที่กำลังหาตัว แก้ทางดีๆ หรือตัวลบ buff ดีๆนะครับลูฟี่ตัวนี้เลยคือคำตอบสำหรับคุณเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับ นอกจากจะล้าง buff แล้วยังไม่พอเนาะจะทำการเปลี่ยนอะไรล่ะเปลี่ยนลูกแก้วเนื้อนะครับ ลูกแก้วเนื้อลูกแก้ว ลูกแก้วอะไรลูกแก้วเนื้อไอ้ลูกแก้วที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะอักขระอะไรไม่รู้แล้วครับแล้วก็ให้เป็นลูกแก้วตรงสีนะครับหรือลูกรวมถึงลูกแก้วแพ้ทางด้วยอย่าง ลูฟี่ตัวเนี้ยเป็นสีเขียวใช่ไหม มันจะแพ้ทางสีอะไร ถ้ามันสีแดงถ้าลูฟี่ตัวเนี้ยได้สีแดงนะครับมันจะเปลี่ยนลูกแก้วตัวของมันเองรวมถึงเพื่อนๆเลยเป็นสีตรงสีก็คือเป็นสีเขียว นะครับรวมถึงยังไม่หมดอีกนะรวมถึงยังจะ buff เอฟเฟกต์ลูกแก้วนะครับ2เท่า1 turn โอ้โห คือ ตอนที่กำลังหาตอนที่ผมเล่นอยู่แล้วกำลังหาตัวที่มันจะมีตัวไหนมาที่มันทำการเปลี่ยนลูกแก้วเนื้อลูกแก้ว พวกอักขระพิเศษอะไรนะลูกแก้วแพ้ทางเป็นลูกแก้วตรงสีให้กับตัวละครเราครับ ต้องบอกเลยว่ามาเจอลูฟี่ ดีโคตรโคตรต้องบอกวันนี้ว่าดีโคตรโคตรนะครับเพราะว่าล้าง buff เปลี่ยนลูกแก้ว buff ลูกแก้วอีกโอ้โหคือตัวเดียวอ่ะทำหน้าที่ได้3หน้าที่เลยนะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับและแถม skill ติดตัวของลูฟี่ตัวนี้เนาะถ้าผม จำไม่ผิดนะจะเป็นการล้างสถานะช็อตให้กับตัวเอง 100% นะครับตัวเขาจะไม่โดนช็อต นะครับ แค่ตัวเองนะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะครับผมต้องบอกแบบนี้เนาะ นะครับและตัวเขายังครับยังนำไป sup ให้กับทีมของกลุ่มหมวกฟางของเขาได้อีกนะ ต้องบอกว่า ครบเครื่องสมกับเป็นพระเอกของเรานะแล้วก็ skill การ์ดสวยมากลูฟี่ตัวนี้นะครับผม เนาะคือถ้าผม อะไรเซิร์ฟ Japan อะเจอเร็วกว่านี้ผมจะแลกเก็บไว้นะครับเพราะว่าผมอะ เอาไปแลกตัวของทางบิ๊กมัมไปแล้วเนาะเดี๋ยวบิ๊กมัมเนี่ยผมอาจจะรีวิวอีกรอบนึงนะว่าความสามารถมันเป็นยังไงนะครับ สำหรับบิ๊กมัมตัวนี้เนาะเป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่ง นี่ครับตัวนี้ เนาะ อย่างที่บอกครับลูฟี่ใครที่กำลังตามหาตัวแก้ buff ตัวลบสถานะ ต่างๆนะครับรวมถึงเปลี่ยนลูกแก้วนะครับผมแนะนำเป็นมังกี้ ดีลูฟี่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแลกโชว์เลยเดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าเฮ้ยแม่งโม้ว่ะ แนะนำคนอื่นแล้วตัวเองไม่แลก <coughs> ผมแลกเลยผมแลกได้ตัวเดียวปะเนี่ย ใช่ไหม เนี่ยID นี้จะเข้า ID Serve Global ผมไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมก็คงจะไปปั้นนะครับสักพักหนึ่งใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยลูฟี่ตัวนี้เนาะ นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า แนวทางให้กับเพื่อนๆแล้วกันเนาะในการสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าในตัวของ map Treasure Map อะ <laughs> ยังไม่รู้ว่าจะแลกตัวอะไรดีนะครับผมก็ขอเสนอเป็น Monkey D. Luffy ตัวนี้ละกันเนาะ นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เห็นต่างกับผมก็ได้นะครับไม่ต้องเชื่อผมทุกอย่าง 100% ก็ได้นะครับผมไปแลกตัวที่เพื่อนๆคิดว่าในทีมเราขาดถ้าในทีมเราขาด ตัวล้างเกาะก็อาจจะเป็นตัวแจ็คก็ได้เนาะ ตัวแจ็คนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวแจ็คนี้มันก็สามารถมีความสามารถที่จะทำลายเกาะได้นะครับแต่ว่านี่ตัวนี้ นะครับตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะแลกได้แต่ผมจะขอแนะนำตัวที่ เขาเรียกว่าอะไรควรแลกดีกว่าสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่ยังไม่รู้จะแลกตัวอะไรเนาะผมขอแนะนำเป็นลูฟี่ตัวนี้จริงๆเลจูตัวนี้ก็เก่งนะครับผมรวมถึงโซโลด้วยเนี่ยตัวเนี้ยหลังๆตัวที่มาใหม่ก็เก่งโคตรๆเลยเนาะแต่สำหรับผมตอนนี้ผมว่า ลูฟี่อ่ะสำคัญสำหรับ ID ผมนะหรือเพื่อนๆจะ ลองฟังดูแล้วสนใจก็สามารถแลกลูฟี่ไปใช้งานด้วยก็ได้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดผมมีการแปล skill ผิดไปบ้างหรือว่าพูดอะไรผิดไปบ้างก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับผมถ้าเกิดชอบใจคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม